revo สี่คูณสี่ ที่เขาว่าหากันยากๆนะครับแต่ที่นี่ Thor Auto เรามีให้ถึง สาม คันคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว สองจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดานะฮะหรือว่าจะเป็นตัว สองจุดสี่ เกียร์ manual นะครับผมก็มีให้เลือกเพียบเลยคุณผู้ชมใครที่อยากจะได้ สี่คูณสี่ ไว้ใช้งานขึ้นป่าฝ่าดงลงห้วยนะครับมาดูคลิปนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสเปคแต่ละคันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็สภาพจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยคุณผู้ชมนะฮะมาที่คันนี้ก่อนเลยนะครับผมเป็นกระบะยกสูง Toyota Revo สองจุดแปด ตัว G ตัวท็อปสุดนะ สี่คูณสี่ Diff Lock คุณผู้ชมปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน โลกับราคาที่ผมขายเนี่ยป้ายแดงเนี่ยขายกันล้านกว่านะแต่วันนี้เหลือเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์มาได้เลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน คุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะครับออกคนเดียวได้ถ้ารายได้สองเท่าของค่างวดนะสบายสบายดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้า เท่านั้นเองคุณผู้ชมนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมได้เกียร์ออโต้ปี ยี่สิบ ไฟ Full แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เลนหน้าหล่อล็อกโคเรียบร้อยนะครับสีเสือผมบอกได้เลยว่าไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับกระจังหน้าเดิมซุ้มล้อโป่งล้อใหญ่ๆคมๆคุณผู้ชมนะครับโช้คอัพช่วงล่างใช้เดิมอยู่แล้วนะฮะแม็กยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับอันนี้คือแม็กอลลอยเดิมยางโยโกฮาม่านะฮะจัดมาให้เรียบร้อยตัว สองจุดแปด คุณผู้ชมจะมีโลโก้ด้านข้างตรงนี้นี่ สองจุดแปด นะฮะ กระจกเดิมแท้ปั๊ม toyota นะครับผมมาให้เรียบร้อยนี่ไม่ใช่กระจกเทียบนะกระจกแท้จากศูนย์เลยนะฮะและคันนี้ใหม่มากๆคุณผู้ชมนะครับต้องบอกเลยฟรีดาวน์ได้ผ่อนกันสบายๆเบาะหนังคุณผู้ชมเบาะคนขับปรับพับไฟฟ้าและดูนี่ตัว G นะตัวท็อปสุดนะครับปุ่ม Push Start มีมาให้เรียบร้อยหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay หรือว่าจะเป็น Navigator ได้เลย แอร์เป็นออโต้คุณผู้ชมปุ่มปรับ สี่คูณสี่ มีให้ด้านข้างตรงนี้นะฮะ Eco Mode Power Mode จัดไปแบบครบๆคุณผู้ชมถ้าภายในตัว G ตัวท็อปสุดจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับและที่สำคัญเลยคือลำโพงรอบทิศทางนะฮะ หกตำแหน่งแล้วดูด้านหลังคุณผู้ชมมีแอร์หลังมาให้นะอันนี้คือทีเด็ดของตัว G เลยนะตัว G จะมีแอร์หลังมาเบาะแถวสองนะครับปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ มีที่วางแขนพักศอกมาให้ครบเลยคุณผู้ชมนะครับตัวเบาะนะฮะเนื้อผ้าดีไม่มีขาดไม่มีลุ่ยโครงสร้างแท้เกรด A ผมมีใบตรวจรถให้ สองร้อยแปดสิบสี่ จุดนะครับจากบริษัทนอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเขาจะออกหนังสือใบ certificate ได้เลยนะครับว่ารถนี้สภาพกี่ดาวนะครับผมมีให้นะฮะเลือกซื้อกับบริษัทใหญ่ๆนะฮะผมบอกได้เลยว่าไว้ใจได้แน่นอนนะครับด้านหลังตัว G นะครับก็จะมีโลโก้นี่ตรงนี้ที่แตกต่างนะจะเป็นตัว G นะครับกล้องถอยนะฮะมือเปิดโครเมียมนะครับนี่สวยๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม เรามาดูเกียร์ manual ว่าราคาต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะ คันนี้นะครับ ปีเดียวกันปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าเป็นเกียร์ manual นะฮะ เกียร์ manual ต่างเกียร์ออโต้เท่าไหร่ สี่หมื่น บาทคุณผู้ชม คันนู้น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ค่างวดต่างกัน หนึ่งพัน บาทนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน นะฮะ ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับ สี่คูณสี่ diff lock นะฮะ ด้านท้ายเหมือนกันหมดคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดู รอบคันเลยดีกว่า นี่คันนี้นะฮะ พามาดูภายในเลยดีกว่านะฮะ อันนี้คือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแม็กของเขานะครับ ผมจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ยางโอตานิพร้อมลุยนะฮะ คันนี้ เครื่องเดิมช่วงล่างเดิมนะครับแหนบเนิบอะไรเดิมหมดนะฮะ คันนี้ที่สำคัญเลยคือไมล์หกหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะครับ ไมล์น้อยมาก ไม่ข้ามแสนนะครับคุณผู้ชมดูนี่ ใหม่มากนะฮะ มี cruise control ให้เรียบร้อยนะครับ จอ touch screen มีมาให้ครบนะฮะ เกียร์ manual ใครขับออโต้ไม่เป็นนะครับ มาจัดตัวนี้ไปได้เลย บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ คลัตช์เนี่ยบอกได้เลยว่าเหยียบง่ายลื่นมากๆนะฮะ ตัวนี้ขับง่ายคุณผู้ชมขับสนุกแน่นอนนะฮะ ดูแป้นเบรกแป้นคลัตช์นะครับ ยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะฮะ ใครที่ขับเกียร์ออโต้ไม่เป็นนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดใช้แต่เกียร์ manual นะฮะ มาคันนี้จบเลย อ่ะเดี๋ยวมาดู ถ้าไม่อยากได้ตัว สองจุดแปด ล่ะ เซลหนวดนะ มี สองจุดสี่ ไหม มีครับผม นี่เลย สองจุดสี่ นะครับผม E พัทนะฮะ สี่คูณสี่ เหมือนกัน คุณผู้ชม diff lock เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ได้ปี ยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ราคาต่างกันเยอะนะ ปี ยี่สิบ สองจุดสี่ เนี่ย ราคา สองจุดสี่ เนี่ย คันนี้ผมขาย หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเหมือนกันนะฮะ คันนี้ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะเรามาดูชุดกระจังด้านหน้าจะเหมือนกันหมดเลย เป็นไฟโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มีให้ครบนะครับ เนี่ยเหมือนกันหมดนะฮะ ต่างกันแค่เครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์มีขนาดต่างกันนะฮะ แม็กล้อใช้ของเดิมหมดนะครับผมตัวนี้นะฮะ สองจุดสี่ จะไม่มีโลโก้ตรงนี้นะครับ จะมีเฉพาะตัว สองจุดแปด เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม ดูด้านในนะครับกุญแจไขเสียบเรียบร้อยนะฮะจะไม่ใช่ปุ่ม push start จะเป็นระบบไขเสียบมีกุญแจสำรองไปให้นะ แล้วก็จะไม่มี cruise control นะครับผมตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction เช่นเดียวกันนะครับ จอนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะฮะจอแต่เป็นจอ touch screen เหมือนกันนะนะครับแต่ไม่มี navigator แค่นั้นเองคุณผู้ชม ตัวเบาะนี่ครับจะเป็นเบาะเนื้อผ้านะฮะเดินทางไกลได้ค่อนข้างนั่งสบายนะสำหรับคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับและให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลังตัว สองจุดสี่ ก็จะไม่มีแอร์หลังมานะครับก็จะมีแค่แอร์ด้านหน้านะครับออกอย่างเดียวแล้วก็ เบาะตัวเบาะเนี่ยปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเดี๋ยวผมสปาขัดสีเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจรถทั้ง สาม คันนี้นะตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นของแถมนะประกันเครื่องเกียร์ฟรี หลายอย่างเลยคุณผู้ชม ใครอยากได้นะครับ อยากรู้ว่าฟรีอะไรบ้างนะฮะ ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลย สอบถามข้อความรายละเอียดได้เลย ออกรถได้ไหมใช้อะไรบ้าง โทรหาผมเซลล์หนวดได้เลยนะครับ เบอร์โทรด้านล่างเดี๋ยวผมขึ้นให้นะฮะ ใครอยากได้ทั้ง สาม คันนี้สายลุยสี่คูณสี่ต้องไม่ควรพลาดคุณผู้ชม ติดต่อมาด่วนไม่งั้นรถติดจองแน่นอนนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ